ความพึงพอใจในการทำอาหารที่นักเรียนโครงการประชารัฐในโรงเรียนสุขิรินวิทยา โดยมีจุดประสงค์คือเพื่อสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนภายในโรงเรียนสุขิรินวิทยา เพื่อมาปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น โดยทั่วไปแล้วอาหารเป็นศูนย์กลางของบุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียน ที่จะเข้าไปใช้ในด้านอาหารและเครื่องดื่มประชารัฐ ควรมีที่วางจำหน่ายอาหาร ที่ปรุงอาหาร พื้นที่ล้างจาน พื้นที่การเก็บจาน และอุปกรณ์ภาชนะต่างๆ อย่างเป็นระบบ ในแต่ละโรงเรียนก็จะมีอาหารที่แตกต่างกัน และเด็กประชารัฐนักเรียนสุขิรินวิทยาของพวกเรานั้น ที่มีเด็กนักเรียนประชารัฐจำนวน 40-50 คนทำให้ประชารัฐโรงเรียนสุขิรินวิทยา เป็นที่นิยมในการทำอาหาร ส่วนเหล่านักเรียน เพราะประชารัฐของเรามีทั้งอาหาร ผลไม้ และเครื่องดื่ม เราจึงได้สร้างเวชสำรวจเพื่อเก็บข้อมูลในสิ่งที่นักเรียนโรงเรียนสุขิรินวิทยาชอบกินข้าวอะไร และไม่ชอบกินข้าวอะไร ตลอดจนถึงความพึงพอใจในด้านต่างๆ ของประชารัฐในการทำอาหาร เช่น การบริการของแม่ครัว และการอำนวยการสะดวก โดยใช้ทักษะกระบวนการข้อมูล 5 ขั้นตอน ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 การตั้งคำถาม พวกเราต้องการที่อยากรู้สิ่งที่นักเรียนชอบกินและไม่ชอบกิน รวมถึงที่อยากให้มีเพิ่มเติมในประชารัฐตลอดจนถึงความพึงพอใจในด้านต่างๆ ของประชารัฐครับ ขั้นตอนที่ 2 การเก็บรวบรวมข้อมูล เราเก็บรวบรวมข้อมูลจากนักเรียนโรงเรียนสุขิรินวิทยา ซึ่งเป็นข้อมูลถึงภูมิ จากนั้นเรานำข้อมูลออกมาเพื่อตรวจสอบว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ขั้นตอนที่ 3 การสำรวจข้อมูล พวกเราใช้ Google Form ในการรวบรวมข้อมูล และได้นำข้อมูลมาเป็น point ทำให้เป็นภาพหรือแผนภูมิต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ จากแบบสำรวจที่เราได้ทำขึ้นมาทำให้พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ชอบกินข้าวหมกมากที่สุด และไม่ชอบกินข้าวต้ม ตลอดจนถึงอยากให้มีผลไม้เพิ่มจากกว่าเดิมในประชารัฐ ขั้นตอนที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูล พวกเราทำการวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพหรือแผนภูมิที่พวกเราทำมา หาความสำคัญของข้อมูลและคาดเหตุการณ์ในอนาคตว่าสิ่งใดที่ประชารัฐในโรงเรียนสุขิรินวิทยาควรทำอาหารต่อ หรือเพิ่มสิ่งใหม่ ขั้นตอนที่ 5 การสื่อสารและการทำให้เป็นภาพ หลังจากที่เราไปแบ่งข้อมูลออกมาให้เป็นภาพแล้ว เราจะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้คนอื่นได้เห็น และเข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อสาร โดยเราจะนำเสนอดังต่อไปนี้ครับ 1. สิ่งที่นักเรียนชอบกินข้าวมากที่สุดในประชารัฐคือข้าวหมก 5% 2. สิ่งที่นักเรียนไม่ชอบกินข้าวในประชารัฐคือ ข้าวต้ม 15.7% 3. สิ่งที่อยากแนะนำเพิ่มเติมในประชารัฐคือ ผลไม้ 85.4% 4. ความพึงพอใจในด้านต่างๆ ความพึงพอใจในด้านรสชาติ นักเรียนส่วนใหญ่ให้คะแนนรสชาติในระดับหวานมากที่สุดเป็น 45.5% ความพึงพอใจด้านผลไม้ นักเรียนส่วนใหญ่ให้คะแนนผลไม้เป็นส้มมากที่สุดเป็น 32% ความพึงพอใจในด้านน้ำ นักเรียนส่วนใหญ่ให้คะแนนน้ำเป็นน้ำผลไม้มากที่สุดเป็น 35.7% ความพึงพอใจในด้านทำอาหาร นักเรียนส่วนใหญ่ให้คะแนนในระดับดีมากมากที่สุดเป็น 63.4% ครับ จากเห็นได้ว่านักเรียนโรงเรียนสุคิรินวิทยาของเรามีความคิดความชอบที่แตกต่างกัน เลยให้นักเรียนทำ Google Form เพื่อมาสรุปข้อมูลทั้งหมดครับ